ทอ.ยันครม.ไฟเขียว 1.38 หมื่นล้าน ซื้อเครื่องบินขับไล่ 4 เครื่อง วันที่ 12 มกราคมพลอากาศตรีประภาสสอนใจดีโฆษกกองทัพอากาศเปิดเผยว่าจากกรณีที่มีการนำเสนอข่าวว่าที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2565 อนุมัติกรอบงบประมาณปี 2566 และการผูกพันงบประมาณที่เกิน 1,000 ล้านบาทของกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยรวมทั้งโครงการเป็นการพิจารณาจัดซื้อเครื่องบินขับไล่โจมตีของกองทัพอากาศเพื่อทดแทนเครื่องบิน F-16 งบประมาณ 13,800 ล้านบาทนั้นครม.ได้อนุมัติจัดซื้อเครื่องบินรบฝูงใหม่เสนอของงบประมาณปี 2566 13,800 ล้านบาทจำนวน 4 เครื่องแรกจัดซื้อผูกพัน 4 ปีตั้งแต่ปี 2566 ถึงปี 2569 แต่ยังไม่ระบุว่าจะซื้อ F-35 แต่ระบุแค่จัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีทดแทน F-16 พร้อมตั้งคณะกรรมการ 2 ชุดคณะกรรมการศึกษาและคณะกรรมการจัดหาเตรียมนำเข้าครม.ขออนุมัติหลักการและกรอบวงเงินงบประมาณโดยคณะกรรมการชุดแรกมีพลอากาศเอกธนศักดิ์เมตนันท์รองผบ.ทอ.เป็นประธานและอีกคณะมีพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลเสนาธิการทหารอากาศเป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีทั้งนี้ยังไม่มีการตัดสินใจว่าจะจัดซื้อเครื่อง F-35 แต่ทางผู้บัญชาการทหารอากาศได้ตั้งความหวังว่าอยากได้เครื่อง F-35 เพราะราคาลดลงมามากแต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการพิจารณาความจำเป็นทางยุทธการว่าในท้ายที่สุดแล้วเครื่องบินขับไล่ใดที่จะเหมาะสมกับกองทัพอากาศไทยจะคุ้มทุนหรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ